วันแชมเปี้ยนชิพองค์กรสื่อกีฬาระดับโลกผนึกกำลังสนามมวยเวทีลุมพินี เปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการมวยไทย เตรียมเปิดศึก ONE ลุมพินีด้วยมาตรฐานโปรดักชั่นระดับโลก สร้างคอนเทนต์กีฬาในรูปแบบ World Class ยกระดับวงการมวยไทยอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน โดยบิ๊กบอสใหญ่ชาตรีศิษย์ยอดธง แย้มจัดศึกปฐมฤกษ์มกราคมปีหน้า ในรูปแบบ International Fight ที่รวบรวมศิลปะการต่อสู้อันหลากหลาย ทั้งมวยไทย Mixed Martial Arts คิกบ็อกซิ่งและอีกมากมาย ยิงสดมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศทั่วโลก มีผู้ชมมากกว่า หกสิบ ล้านคนในทุกแพลตฟอร์มครับ
เอ่อเราเราจัดเอ่อทุกทุกวันศุกร์กลางคืนเราจะจัดเอ่อการ์ดสองอัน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 หนึ่งเป็นเอ่อนานาชาติ แล้วก็อันหนึ่งเป็นไทย เราจะดูซูเปอร์สตาร์อย่างเดียวซูเปอร์สตาร์ที่มีโอกาสขึ้นเวทีใหญ่ที่สุดทั่วโลกในใน ONE ซูเปอร์สตาร์แบบนี้ ทุกคนทุกคนรู้นักมวยทั่วโลก ไม่ใช่เมืองไทยอย่างเดียวนะ ทั่วโลกอยากเข้า ONE ทำไม ONE มีเอ่อเป็นเอ่อระบบสูงที่สุด แล้วก็ใหญ่ที่สุด แล้วก็ให้เงินมากที่สุด และมีโอกาสเปลี่ยนชีวิต แล้วก็นักมวย นี่ไม่ใช่เป็นพนักงานของผมนี่เป็นพี่น้องกัน ผมเคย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 ผมรักมวยขนาดเขารักมวย แต่ผมอาจผมไม่มีเอ่อพรสวรรค์ขนาดนี้ <laughs> นี่เป็นแชมป์โลกจริงๆเอ่อที่ ONE ทำทุกอย่าง the best of the best ครับ และ ONE ลุมพินีจะจะจะเป็น the best of the best ด้วยครับ ไม่ได้จัดเอ่อกี่ปีหรือว่าอะไรเอ่อผมว่าจะตลอดเวลาต่อถึงผมเอ่อถึงผมตาย
จัดไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆเรื่อยๆเลยไม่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 หยุดอย่างน้อยที่สุดปีหน้า
จัดเรื่อยๆ
ห้าสิบสอง ครั้ง แต่ผมว่าในอนาคตมากกว่านั้นเยอะ พอดีเอ่อเอ่อเอ่อกองทัพบกเขาเขาเขาชวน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 ผมมาผมเอ่อเอ่อตอนมีโอกาสผมต้องคิดหลายหลายอาทิตย์ก่อนแล้ว ตอนตัดสินใจเพราะว่าผมมีเอ่อเขาผมเอ่ออยากให้มียุติธรรมเอ่อศิลปะจริงๆไม่ไม่เอ่อกีฬาจริง ๆ มันไม่ใช่เล่นการพนันแล้วก็เอ่อนักมวยโดนหลอกอย่างนี้ผมผมเอ่ออยู่ไม่ได้อย่างนั้น และเอ่อกองทัพบกเขาบอกว่าอ่าพบทเขาบอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์และโอเคเอ่อเฉพาะนั้นอ่ะผมมีความมั่นใจจัดกับกับกับพบทกับเอ่อกองทัพเอ่อบกเอ่อเราจะทำเอ่อสุดยอดจริง ๆ ให้เพื่อเมืองไทย เพื่อประเทศไทยเพื่อคนไทย แล้วก็ทุกคนจะรู้คนไทยเมืองไทยสุดยอดขนาดไหนทั่วโลกจะดู เพราะว่า ONE ลุมพินีจะถ่ายสด ร้อยสี่สิบห้า ร้อยห้าสิบสี่ ประเทศทั่วโลกทุกวันศุกร์คืออันนั้นนะตอนนี้เอ่อผมเอ่อยังไม่ได้คิดร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มที่ แต่ผมอยากทำคือแบบเรามีมวยไทยสองอย่างนะมวยไทยวัฒนธรรมมวยไทย มีไหว้ครู มีรำมวย แล้วก็มีแบบ ประวัติศาสตร์มวยไทย ผมอยากป้องกัน ผมอยากเอ่อ preserve
เอ่อปกป้อง
ปกป้องอันนี้
รักษา
รักษาแต่แต่เราต้องคิดอนาคตด้วย อนาคตเป็นกีฬามวยไทยเป็นอะไร ความจริงมวยไทยเป็นหลายอย่างคุณค่าเรื่องราวแล้วก็ฮีโร่แต่อนาคตนะ ทุกคนเด็กๆ ทั่วโลกเขาไม่ชอบอันอันอันไอรายการช้าๆ เราต้องคิดอนาคตโตยังไง ถ้าเกิดวันโต ทุกนักมวยจะได้เงินมากกว่า แฟนๆ ทั่วโลกจะขึ้น แล้วก็มีหลายอย่างโอกาส ทุกคนมีโอกาส โปรโมเตอร์มีโอกาสหัวหน้าค่ายมีโอกาส ทุกคนมีมีโอกาส และประเทศไทยมีโอกาสเฉพาะนั้นที่วันจัดอยู่นวมเล็กๆ อันนี้จะผมว่าน่าจะทำที่วันลุมพินีด้วยครับ แต่เราต้องเข้าใจมีสองฝ่าย แล้วก็ผมผมไม่ใช่เป็นคนนักธุรกิจจากต่างประเทศหรือว่าคนนักธุรกิจที่ไม่รู้จักมวยไทย ผมมาจากครอบครัวมวยไทย ผมจากค่ายมวยไทย เคยเป็นลูกศิษย์นักมวยครูทุกอย่าง ผมรู้มวยไทยในใจ และแบบคือแบบเราเราดูที่ประวัติศาสตร์ไม่ได้สำหรับถ้าเกิดเรามีอยากมีสำเร็จในอนาคต เราต้องคิดไอเดียใหม่ เหมือนแบบตอนนี้ก่อสร้างฮีโร่อันนี้สำคัญมากที่สุดให้แรงบันดาลใจทั่วโลก คนที่อาจจะเป็นคนยากจน แต่อดทนทำงานหนัก ฝันใหญ่ แล้วก็มีหลายอย่างและกลายเป็นแชมป์โลก และกลายเป็นคนรวย และผมดีใจมากอย่างนี้ให้โอกาสทุกคน เพราะว่าผมเคยเป็นคนจน แต่ถ้าเกิดผมมีโอกาสหนีความจนพี่อยากเอาด้วย <laughs> แล้วทุกคนทุกคนที่เมืองไทยมีโอกาส
มวยมวยมีมูลค่าสูงมาก แต่ที่ไปไม่ได้ก็คือการพนันในสนามมวย แล้วไม่มีใครกล้ารื้อ ผมถูกสั่งมาให้รื้อ แต่ผมรื้อเฉพาะสนามมวยเวทีลุมพินี แล้วก็พี่น้องวงการมวยอ่ะ ผมก็ไม่ไปยุ่งกับเขา เพราะนั้นในอนาคตในบ้านเราจะมีสามสนามมวย สนามมวยแบบลุมพินีแล้วไปทั่วโลก แล้วทุกอย่างเป็นมาตรฐานตามที่คุณชาตรีพูด สนามมวยที่สองคือสนามมวยที่เราเห็นน่ะตามต่างจังหวัดหรือทั่วๆไป สุดท้ายคือสนามมวยเชิงท่องเที่ยวที่อยู่ตามหัวเมืองใหญ่ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตพัทยานะครับหรือเชียงใหม่ แต่ทั้งหมดเนี่ยทรัพยากรมวยทั้งระบบที่มาจากรากเหง้าต่างจังหวัดจะถูกส่งเข้าที่วันลุมพินี แล้วผมยืนยันว่าค่าตัวนักมวยทั้งหมดนายสนามมวยอย่างผมไม่มีหักสักสลึงหนึ่งนะครับ แล้วเรามีกฎเหล็กอีกข้อหนึ่งที่จะตอบโจทย์ของเขาคือ ตั้งแต่ตัวผมลงไปหากใครทำให้การแข่งขันและการตัดสินไม่ยุติธรรม คนนั้น get out จากลุมพินีทันที และกรรมการของผมนะครับจะไม่มีข้อผิดพลาด เพราะผมเตรียมเรื่องนี้ มาหนึ่งปีสองเดือนอย่างที่ผมบอก แล้วกรรมการของผมปัจจุบันมีทั้งหมด สิบเก้า คน มีทั้งเพศชายและเพศหญิง เพื่อรองรับเขา และผมจะพิสูจน์ให้ชาวโลกเห็นว่า กรรมการไทยตัดสินไม่แพ้คนชาติใด ๆ ในโลกใบนี้นะครับผมผมขออนุญาตอยากอยากบอกแค่นั้น
คือแบบ
สนามมวยเวทีลุมพินีรวมทั้งทหารพวกผมโนดขอชาตรีเรื่องเดียวจริง ๆ คือ ขอให้กลับมาบ้านเราแล้วทำประโยชน์ให้ประเทศไทยและคนไทย ถ้าหากทำเรื่องนี้กองทัพบกตั้งแต่ตัวผมลงไปหรือจะเปลี่ยนกี่คนก็ตาม ยินดีแล้วตอบโจทย์สิ่งที่คุณชาตรีเพราะเรารู้ว่ามวยไทยจะสร้างประเทศไทยและคนไทยตลอดไปครับ